ถ้าจะพูดถึงซีรีส์ของ Netflix ที่สนุกเป็นอันดับต้นๆของแอดมินในตอนนี้ ก็คงไม่พ้นเรื่องของมหาศึกจอมเวทนักแปลวิญญาณครับในซีซั่นที่สองกันอย่างแน่นอน ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ครับจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวต่อจากภาคที่แล้วที่เกิดขึ้นในอาณาจักรแดโฮครับอาณาจักรของจอมเวทมากมายลายล้อมไปด้วยทะเลสาบคยอนซอนที่ได้มอบพลังเวทมนต์ครับให้กับผู้คนส่วนใหญ่ในการใช้มันแปลวิญญาณได้ซึ่งการแปลวิญญาณที่ว่านี้ครับมีทั้งประโยชน์และก็โทษมากมายแต่ส่วนใหญ่จะเป็นทางโทษเสียมากกว่าก่อให้เกิดความวุ่นวายต่างๆขึ้นมาในอาณาจักรแดโฮแบบไม่จบสิ้นเพราะว่ามีคนบางกลุ่มครับต้องการใช้ประโยชน์จากมันในการต่ออายุชีวิตให้เป็นอมตะอะไรแบบนั้นซึ่งเรื่องราวในตอนล่าสุดเนี่ยก็จบลงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักพระเอกของเรื่องนั้นถูกคนรักกำจัดและกลับคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งส่วนคนรักของเขานั้นก็จมลงสู่ก้นบึ้งของทะเลสาบคยอนซอนในขณะที่คนร้ายตัวจริงครับอย่างจินมูในตอนนี้ก็ยังคงลอยนวลอยู่วันยังค่ำทว่าบทสรุปของเล่นแร่แปลวิญญาณในภาคนี้นั้นจะมีจุดสิ้นสุดอยู่ตรงจุดไหนสวัสดีครับผมมอร์โบทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Netflix อย่างเรื่อง Alchemy of Soul ซีซั่นที่สองครับ อี พี ที่หนึ่งใครที่ไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับพวกเราทีมงานคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับเบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลงและมีโฆษณาขึ้นมาคั่นผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าบาทต่อเดือนจากปกติสองร้อยเก้าบาทครับเมื่อสมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลยติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้มีทีมงานคอยดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าสนใจแอดมาได้เลยครับที่แอดไลน์ แอด MORBLE ร้านนี้แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยหรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่อาณาจักรแดโฮที่ระยะเวลาครับก็ล่วงเลยไปนานถึงสามปีเต็มๆในคืนวันนี้เองก็มีชาวบ้านสามคนกำลังขนเหล้าครับใส่เกวียนมุ่งหน้าไปที่สำนักจินโยวอนเพื่อจะไปส่งเหล้าที่นั่นครับใช้ในพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษของตระกูลจินโดยมีคุณหนูจินโชยอนนั้นออกมารับเหล้าพวกนี้กลับเข้าไปซึ่งพอมาถึงครับคุณหนูก็สัมผัสได้ในทันทีว่าเหล้าพวกนี้ครับมีการเปลี่ยนน้ำที่ใช้หมักทำให้เกิดคุณภาพที่ไม่ดีเท่าที่ควรชาวบ้านก็เลยบอกกับคุณหนูไปตามตรงว่าที่พวกเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำเป็นเพราะว่าภัยแล้งที่คนทั่วทั้งโลกครับกำลังประสบอยู่ในตอนนี้ทำให้ไม่สามารถใช้น้ำเดิมในการหมักเหล้าได้แต่ทว่าจินโชยอนเธอไม่สนสิครับใช้เวทมนต์ของเธอในการทำลายเหล้าพวกนั้นจนสิ้นซากและสั่งให้พวกเขาครับไปหมักเหล้ามาใหม่โดยชาวบ้านกลุ่มนี้นั้นก็ไม่ลืมจะขอน้ำบริสุทธิ์จากจินโชยอนกลับไปใช้หมักเหล้าด้วยจะได้เป้าซึ่งคุณหนูครับก็อนุญาตให้ชายหนุ่มคนหนึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเข้ามาเอาน้ำถึงข้างในซึ่งระหว่างที่ชายคนนี้กำลังรออยู่ในสวนก็ได้เจอเข้ากับหญิงสาวสวยคนหนึ่งครับซึ่งความจริงก็คือร่างของนักซูในซีซั่นที่แล้วจนทำให้หนุ่มคนนี้ครับถึงกับตกตะลึงตาค้างในความสวยของเธอโดยหญิงสาวผู้นี้นั้นที่เห็นชายแปลกหน้าเดินเข้ามาพร้อมกับกระป๋องเหล้าที่แขวนอยู่เธอก็เลยขอเหล้าจากเขาครับมาดื่มแบบหน้าตาเฉยก่อนที่คนรับใช้จะตามหาเธอจนพบมันก็เลยทำให้ชายหนุ่มส่งเหล้าคนนี้ครับยังคงพรรณนาชื่นชมถึงความสวยงามของเธอในระหว่างทางกลับบ้านโดยตาลุงที่อยู่ด้วยครับก็ได้บอกว่า สงสัยว่ามันเนี่ยคงโดนของต้องมนต์ของตระกูลจินหลอกหลอนเอาแน่ๆเลยเพราะว่าผู้หญิงสาวในจินโยวอนนั้นในตอนนี้มีเพียงแค่คุณหนูจินโชยอนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งพวกเขาในตอนนี้ครับกำลังมุ่งหน้าไปส่งเหล้าที่งานศพต่อซึ่งก่อนที่ทุกคนนั้นจะเข้าไปในงานครับก็พากันแจกยันไว้เอาไว้ป้องกันผีแถมยังป้องกันพวกแปรวิญญาณได้อีกด้วยว่ากันว่ายันพวกนี้ครับถูกสร้างขึ้นจากศพของนักซูที่เมื่อก่อนเคยก่อความวุ่นวายในทรงริมไปเมื่อหลายปีก่อนเอากระดูกพวกนั้นมาบดครับแล้วใช้ผงหินพวกนั้นมาเขียนเป็นยันขึ้นมาแต่ทว่าอีกคนก็เถียงกลับไปว่าไม่ใช่ว่าศพของนักซูในตอนนี้ครับอยู่ใต้ทะเลสาบขยองซอนไม่ใช่หรอซึ่งระหว่างที่แต่ละคนกำลังเถียงกันไปมาอยู่นั้นก็มีร่างของใครก็ไม่รู้ครับล่วงลงมาจากฟากฟ้าตกลงตรงหน้าของพวกเขาแบบพอดีเดะมันก็เลยทำให้พวกเขาแต่ละคนพากันวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปหลบข้างในแต่พอทุกคนได้เข้ามาเท่านั้นแหละครับในงานกลับเจอแต่ร่างไร้วิญญาณอยู่เกลื่อนกลาดลักษณะของร่างครับแต่ละคนก็ถูกดูดวิญญาณไปหมดแล้วซึ่งในขณะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายที่ว่านี้เขาคนนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือจางอุกพระเอกของเราเองนั่นแหละที่ปรากฏตัวครับมาเพื่อปราบผู้แปรวิญญาณและพอจางอุกได้เจอเข้ากับชาวบ้านที่มาส่งเหล้าเนี่ยก็ได้บอกเป็นนัยๆนะครับว่ายันที่พวกเขาถืออยู่ในตอนนี้โดนหลอกขายมาตั้งแต่แรกก่อนที่ตัวเขาครับจะจัดการกับผู้แปรวิญญาณคนหนึ่งที่โผล่เข้ามาโจมตีแบบกระทันหันจนทั้งสองคนนั้นได้ต่อสู้กันครับโดยมีคนขายเหล้าพวกนี้เป็นสักขีพยานแต่ทว่าจางอูกในตอนนี้ก็มีพลังที่เก่งกาจมากๆเชี่ยวชาญด้านการใช้เวทมนต์เป็นอย่างมากครับเขาสามารถใช้วิชาทันซูในการปราบผู้แปรวิญญาณคนนี้ได้จนอยู่หมัดแต่ก่อนที่เขาจะถูกกำจัดนั้นก็ได้ถามเยาะเย้ยพระเอกไปว่าตัวเจ้านั้นมีพลังหินน้ำแข็งอยู่ภายในร่างกายแต่กลับสร้างน้ำได้เพียงแค่หยดเดียวอย่างนั้นหรอแถมวิญญาณของเจ้าเนี่ยก็กลับมาอยู่ในร่างที่ตายไปแล้วอีกด้วยจางอุกเอ้ยแกก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผู้แปรวิญญาณแบบฉันหรอกก่อนที่ตัวเขาครับจะตอบกลับไปแบบจุกๆว่าพรามเสร็จแล้วหรือยังเพราะว่าไอ้น้ำหยดหนึ่งที่ว่านี้ครับมันเจ็บมากๆเลยนะแล้วหยดน้ำนั้นก็ก่อตัวกลายเป็นพลังงานขนาดใหญ่พุ่งกระแทกผู้แปรวิญญาณคนนั้นครับจนล้มลงไปนอนกองกับพื้นไปคุยกับร่างมะม่วงในที่สุดกลายเป็นหินครับต่อหน้าต่อตาทุกคนและทุกครั้งที่พระเอกของเราจัดการกับผู้แปรวิญญาณตนใดแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะกลายเป็นหินครับพระเอกจะเห็นถึงอดีตของผู้แปรวิญญาณคนนั้นว่าเคยเป็นใครมาก่อนและเคยแปรวิญญาณมากับผู้ใดและเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจของพระเอกในครั้งนี้เนี่ยเขาก็ได้ขอเล่าจากชาวบ้านกลุ่มนี้ที่มองการต่อสู้ของพระเอกอย่างเมามันมาตั้งแต่แรกเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณครับได้กลายเป็นหินจึงถามกับจางอุกไปตามตรงว่านักสู้ที่จากไปเมื่อสามปีก่อนเธอจะต้องกลายเป็นหินด้วยกันใช่ไหมซึ่งเมื่อจางอุกได้ยินชื่อของนักสู้เท่านั้นแหละครับก็เลยทำให้เขาเกิดความเศร้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่งคร่ำครวญคิดถึงเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่เพียงแค่ผู้เดียวตัดภาพมาที่ตลาดในชุมชนในตอนนี้กันบ้างครับกำลังจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองประจำปีอยู่นั้นก็มีผู้แปรวิญญาณอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามากลางงานก่อความวุ่นวายครับจนสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากแต่ทว่าพักดังกูที่เป็นผู้นำของทรงริมในขณะนี้เนี่ยกำลังตามล่าคนคนนั้นแบบติดๆโดยมีคนในทรงริมคอยจัดการดูแลเรื่องนี้แต่ผู้แปรวิญญาณตนนี้ครับดันหนีไปซ่อนตัวที่สำนักจินโยวอนได้ทัน มันก็เลยทำให้ผู้นำทรงริมคนนี้ครับจำต้องเข้าไปตามถึงข้างในนั้นโดยได้มีการขออนุญาตเข้าไปในสำนักจินโยวอนครับเพื่อกำจัดผู้แปรวิญญาณที่ว่าแต่ตัวดังกูสิครับกลับถูกห้ามเอาไว้เพราะตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมานั้นจินโยวอนได้เปลี่ยนกฎใหม่ครับห้ามคนนอกเข้าไปในสำนักโดยเด็ดขาดถึงขั้นที่ว่าพักดังกูนั้นขอเข้าไปเพราะว่านี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะว่ามีผู้แปรวิญญาณหลงเข้าไปก็เลยจะขออนุญาตผู้อำนวยการจินครับเป็นการพิเศษแต่ทว่าคุณหนูจินก็ออกมารับหน้าแทนและบอกกับดังกูไปตามตรงว่าไม่ให้เข้าไปโดยเด็ดขาดครับไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามซึ่งเมื่อพักดังกูได้เห็นคุณหนูเนี่ยที่เป็นคนรักเก่าของเขาและเกือบจะได้แต่งงานกันเขาก็เกิดความคิดถึงเธอเป็นอย่างมากเลยสิครับเพราะตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาทั้งสองคนนี้ไม่เคยเจอกันเลยดังกูจึงพยายามถามเธอครับด้วยความเป็นห่วงแต่ทว่าจินโชยอนนั้นกลับเย็นชาใส่เขาคือเธอโกรธครับที่ดังกูเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อของเธอต้องตายใน อี พี ที่แล้วและทรงริมเองครับก็ปกป้องคนของเธอไม่ได้จินโชยอนก็เลยสั่งให้ทุกคนนั้นกลับไปซะในขณะที่ทางฝั่งของจางอุกในตอนนี้เนี่ยที่แอบมองดูจากทางข้างหลังครับและเห็นสถานการณ์ในครั้งนี้เขาจึงใช้เวทมนต์ในการหยุดเวลาแทรกซึมร่างกายครับเข้าไปในสำนักจินโยวอนได้อย่างรวดเร็วจนไม่อาจจะมีใครสังเกตได้ทันเพื่อจัดการกับผู้แปรวิญญาณที่หลบซ่อนในนั้นแต่ทว่าจินโชยอนสิครับเธอกลับรู้สึกสัมผัสได้ถึงตัวตนของพระเอกว่ามีคนเข้าไปข้างในแล้วก็เลยถามกับดังกูไปตามตรงว่ามีใครเข้าไปข้างในหรือเปล่าเมื่อตะกี้นี้ดังกูเลยบอกไปตามตรงครับว่าน่าจะเป็นจางอุกเพราะว่าเขาได้รับคำสั่งจากราชสำนักโดยตรงที่ได้มีการประชุมลงมติครับให้พระเอกตามจับผู้แปรวิญญาณทุกที่ในอาณาจักรนี้ไม่ว่ามันครับจะเป็นที่ไหนก็ตามซึ่งผอ.จีนที่รู้ว่าจางอุกบุกรุกเข้ามาข้างในเนี่ยก็เลยเกิดความกลัวที่ว่าตัวเขาเองจะได้เจอเข้ากับบูยอนที่ถูกขังในเรือนเล็กหรือเปล่าแต่จินโชยอนก็ได้บอกกับแม่ไปว่าที่นั่นครับมีเกาะกันบังตาเอาไว้ทำให้ยากจะสังเกตเห็นไม่มีทางครับที่จางอุกพระเอกของเราจะเจอนางได้เป็นแน่ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งจางอุกในตอนนี้กันบ้างครับได้เจอเข้ากับตัวผู้แปรวิญญาณคนนั้นแล้วก็เลยจัดการปักดาบไปที่หน้าอกของคนคนนั้นเพื่อปราบมันในทันทีซึ่งดาบที่พระเอกใช้เนี่ยก็เป็นดาบประจำของนักซูอีกด้วยจนผู้แปรวิญญาณคนนั้นครับก็เดี้ยงไปคาที่ลงไปคุยกับร่างมะม่วงครับบนกำแพงเลยก็ว่าได้มันก็เลยทำให้มนต์บังตาคลายออกมาอย่างง่ายดายและด้วยพลังของหินน้ำแข็งในดาบนั้นก็เลยทำให้กรอบกันบังของเรือนเล็กครับได้ถูกเปิดออกมาและจางอุกก็ได้สงสัยครับว่าทำไมกำแพงที่ว่ามันถึงได้หายไปกลายเป็นทางเดินขนาดใหญ่และด้วยความสงสัยของเขาครับก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็พบว่าข้างในนั้นมีบ้านอยู่จนทำให้ตัวของพระเอกได้เจอเข้ากับบูยอนอย่างเป็นทางการต้องบอกก่อนนะครับว่าบูยอนในตอนนี้เนี่ยถูกตระกูลจินเอาตัวมาจากแม่น้ำเพราะพวกเขาต่างเชื่อกันว่าเธอคนนี้คือบูยอนตัวจริงในขณะที่ตัวเธอครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นใครเกิดอะไรขึ้นกับเธอมาบ้างและเหตุไฉนครับร่างของนักซู ถึงได้กลายเป็นบูยอนไปได้ล่ะพี่สาวคนโตของตระกูลจินผู้หายสับสูญซึ่งจางอุกก็คิดว่าเธอคนนี้ครับเป็นเพียงแค่นักบวชธรรมดาในจินโยวอนนี่แหละเพราะดูจากการที่ว่าเธอนั้นไม่ได้มีพลังที่วิเศษวิโสอะไรเลยแถมไม่รู้จักตัวของจางอุกซะด้วยซ้ำบูยอนก็เลยถามกับพระเอกไปว่าตัวเขาครับสามารถทำลายเกาะกันบังเข้ามาข้างในนี้ได้ยังไงกันแสดงว่าชายคนนี้นั้นต้องมีพลังที่แก่กล้ามากๆและเธอเองครับยังทึ่งกับความสามารถของจางอุกที่โยนซ่อมครับไปปักที่กำแพงได้อย่างง่ายดายเธอจึงเกิดไอเดียครับในการใช้จานพวกนี้เนี่ยเป็นบันไดในการปีนหนีไปให้ได้ว่าแล้วครับบูยอนก็ไม่รอช้าขอให้จางอุกปักอุปกรณ์พวกนี้ครับบนกำแพงให้เธอหน่อยสิเพื่อที่ว่าเธอครับจะใช้มันในการปีนหลบหนีไปจากที่นี่ให้ได้แต่ทว่าจางอุกในตอนนี้กลับไม่ได้สนใจคำขอเธอแต่อย่างใดเพราะว่าเขาคิดว่าเธอคนนี้คงเป็นนักบวชทั่วๆไปที่พูดจาแปลกๆครับเหมือนจะเสียสติไปแล้วมิน่าแหละถึงถูกขังอยู่แบบนี้ซึ่งสิ่งที่กวนใจพระเอกที่สุดในตอนนี้เลยก็คือเธอคนนี้ครับคือใครกันแน่แต่บูยอนสิครับกลับไม่ยอมบอกโดยเธอจะบอกครับก็ต่อเมื่อพระเอกยอมช่วยเธอออกไปจากที่นี่ให้ได้ซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็ไม่เข้าใจสิครับว่าทำไมนักบวชกระจอกกระจอกแบบนี้ถึงต้องถูกขังอยู่ที่นี่กันด้วยล่ะน่าสงสารจริงๆซึ่งในตอนนั้นครับบูยอนก็ทักพระเอกไปว่าในร่างกายของเขาครับมีหินที่งดงามพลังแห่งท้องฟ้าอยู่ในร่างกายพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตกใจเลยสิครับว่าทำไมเธอคนนี้ถึงรับรู้และก็มองเห็นพลังของหินน้ำแข็งในร่างกายเขาได้ล่ะบูยอนก็เลยบอกไปตามตรงครับว่าเธอสามารถมองเห็นพลังของบนโลกนี้ได้ทั้งหมดเลยพลังที่มาจากฟากฟ้าจางอุกก็เลยมีความอยากรู้ว่าเธอคนนี้เป็นใครกันแน่ซึ่งบูยอนก็ไม่ลืมนะครับจะยื่นข้อเสนอเดิมให้กับพระเอกได้ฟังช่วยปลดปล่อยเธอและกับการที่ว่าจะบอกตัวตนของเธอให้กับพระเอกได้รู้จักแต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยพระเอกกลับไม่ได้สนใจเพราะว่าความสัมพันธ์ของเขากับตระกูลจีนในตอนนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นักก็เลยไม่อยากจะก่อเรื่องเพิ่มเติมที่นี่ตัวนางเอกครับก็เลยบอกกับพระเอกไปตามตรงว่าจริงๆแล้วครับเธอไม่ได้ต้องการหนีไปจากที่นี่แต่อย่างใดแค่อยากออกไปสูดลมข้างนอกก็เท่านั้นเพราะถึงยังไงครับเธอหลบหนีออกไปข้างนอกได้คนสำนักจินก็ตามตัวเธอมาได้อยู่ดีซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็ยังคงคิดไม่ตกครับว่าทำไมสำนักจินต้องกักขังเธอคนนี้ในคุกกันแน่ทั้งที่เธอครับเป็นเพียงแค่นักบวชธรรมดาทั่วๆไปหรือว่าเธอเคยทำความผิดอะไรมาหรือเปล่าซึ่งนางเอกก็เลยบอกกับพระเอกไปตามตรงว่าเธอมีความผิดครับความผิดที่ยังมีชีวิตอยู่ยังไงล่ะการมีตัวตนของเธออยู่บนโลกนี้ครับทั้งที่เธอควรจะตายไปตั้งนานแล้วมันคือความผิดบาปมหันต์เลยทำให้เธอต้องถูกกักขังอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลและเมื่อพระเอกได้ยินเหตุผลของนางเอกแล้วเนี่ยก็เลยเกิดความสงสารขึ้นมาบ้างครับตัดสินใจในการช่วยเหลือเธอคนนี้ในทันทีโดยมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับบูยอนต้องเก็บเรื่องการพบปะระหว่างเขากับเธอครั้งนี้เป็นความลับตลอดไปซึ่งเธอก็โอเคตรงจุดนี้มากๆและบูยอนเองก็ไม่ลืมถามพระเอกนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องช่วยเธอด้วยล่ะจางอุกก็เลยบอกกับเธอไปตามตรงว่าความผิดของเธอคนนี้ที่มีครับมันเหมือนกับความผิดของเขาไม่มีผิดผิดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับและการใช้ชีวิตแบบนี้นี่แหละมันทรมานมากๆเลยตัดมาที่ทางฝั่งของจินโชยอนในตอนนี้กันบ้างที่เห็นว่าจางอุกหลุดเข้าไปข้างในสำนักครับก็เลยมีความกังวลกลัวว่าตัวของพระเอกนั้นจะเจอเข้ากับพี่สาวของตนเข้าก็เลยเดินเข้ามาเช็คข้างในดูครับผลก็ปรากฏว่าบูยอนบอกกับน้องสาวไปตามตรงว่า ไม่ได้เจอใครเลยแม้แต่น้อย ตัดภาพไปที่ดังกูในตอนนี้ครับ เขาได้กลายเป็นผู้นำของทรงริมอย่างเป็นทางการแล้ว และทรงริมในตอนนี้นั้นก็ต่างจากเมื่อก่อนค่อนข้างมาก เพราะว่าที่สำนักจองจินกักครับ ไม่มีจอมเวทคนอื่นฝึกฝนอยู่เลย เพราะหน้าที่ในการจัดการกับผู้แปรวิญญาณในตอนนี้ มีเพียงจางอุกเพียงแค่คนเดียวก็เหลือแหล่แล้ว แต่ถ้าว่าจางอุกในตอนนี้สิครับ กลับต้องใช้ชีวิตอย่างทรมาน ทุกครั้งที่เขาใช้พลังในร่างกาย จะทำให้เขาครับนอนหลับยากมากๆ โดยความที่ว่าหินในร่างกายของเขาทำให้มีวิญญาณรอบตัวของเขาคอยวนเวียนครับ เพื่อขอความช่วยเหลือจากพระเอก คือพวกภูตผีเนี่ยหวังพึ่งพลังในหินน้ำแข็งมากๆ จนส่งเสียงร้องครับจนหนวกหู เป็นความเจ็บปวดที่พระเอกจะต้องเจอไปชั่วทั้งชีวิต ที่เขานั้นครองหินน้ำแข็งอยู่ในร่างกาย ส่วนพักจีนในตอนนี้ครับที่ได้สละลงจากตำแหน่งผู้นำของทรงริมในตอนนี้ มันก็เป็นการรับผิดชอบต่อผลกระทบความวุ่นวายเมื่อสามปีก่อน ที่นักสู้อาละวาดที่ทรงริม และมีผู้คนจากไปมหาศาล และตัวผู้นำในตอนนั้นเองครับก็ปกป้องคนของเขาแทบไม่ได้ มันก็เลยทำให้พรรคจีนในตอนนี้มีงานอดิเรกครับ เป็นการปลูกดอกไม้ทำอาหาร ให้กับคนในทรงริมรับประทาน โดยมีตัวของแม่บ้านคิมครับแวะมาหาเขาแบบบ่อยๆ และได้เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ดังกูในตอนนี้ครับมีความเป็นผู้นำมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่เก่งด้านจอมเวทเท่าจางอุก แต่เขาก็มีหัวการค้าแบบธุรกิจ จนทรงริมครับร่ำรวยทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ส่วนทางฝั่งของคุณหนูยุนอกในตอนนี้ก็ไม่กลับบ้านกลับช่อง กลายเป็นหมอรักษาคนไข้ไปโดยปริยาย แถมยังถวายการรักษาครับให้กับร่างแปรวิญญาณของมเหสีอีกด้วย และยังคงเป็นคนไปดูแลจางอุกอย่างต่อเนื่อง โดยคุณหมอฮยอมครับที่เห็นว่าแม่บ้านคิมเดินทางมาเยี่ยมเขาเนี่ยก็เลยสั่งให้เธอครับไปช่วยห้ามพักจินหน่อย ในการทำงานอดิเรกใหม่ของเขา คือการทำอาหารครับ เพราะว่าอาหารที่ว่านั้นส่งผลกระทบต่อคนในทรงริมมากมาย คือมันไม่อร่อยเลยครับ ก่อนที่วันต่อมาก็ได้มาถึง พักดังกูได้ข่าวว่ามีคนที่จินโยวอนกำลังเตรียมตัวจะแต่งงาน เพราะได้มีการจัดการซื้อของงานแต่งครับ ไปไว้ในสำนักจีนมากมาย และคนที่ดังกูคิดว่าจะแต่งงานก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คุณหนูจินโชยอนเองนั่นแหละ บุตรสาวเพียงคนเดียวของตระกูลจิน มันก็เลยทำให้พักดังกูค่อนข้างอกหักเป็นอย่างมาก เสียใจครับ เพราะว่าเขาในตอนนี้ยังคงมีเยื่อใยให้กับเธอค่อนข้างมาก แต่ทว่าในความจริงแล้วนั้นผอ.จินครับกำลังเตรียมตัวจะบังคับบูยอนให้แต่งงานกับชายตระกูลซอที่เขาเองมีคุณสมบัติที่มากเพียงพอครับ ในการจะเป็นสามีที่ดีและภักดีต่อตระกูลจินในอนาคตได้ โดยผอ.จินก็ได้บอกกับจินโชยอนไปว่าบูยอนครับจะต้องแต่งงานเพื่อมอบทายาทให้กับตระกูลของเรา บุตรของเธอนั้นจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับจินซอนรันบรรพบุรุษของตระกูลเรานั่นเอง ซึ่งจินโชยอนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเธอยังไม่มั่นใจว่าหญิงคนนี้นั้นคือบูยอนจริงๆด้วยซ้ำ เธออาจจะเป็นนักซูจริงๆก็ได้ แต่คุณแม่กลับเถียงกลับไปว่าเธอคนนี้ยังไงก็ต้องเป็นบูยอนอย่างแน่นอน เพราะว่าวิญญาณของนักซูในตอนนั้นได้ตายไปตั้งแต่อยู่ในทะเลสาบนั่นแล้ว และร่างนี้ก็คือร่างของบูยอน โดยจินโชยอนครับก็เดินทางมาหาบูยอน เพื่อบอกว่าพี่ต้องแต่งงานนะ บูยอนก็เลยถามกับเธอไปว่าถ้าแต่งงานแล้วครับจะได้ออกไปจากห้องนี้หรือเปล่า ซึ่งผลก็ปรากฏว่าชีวิตของนางเอกต่อจากงานแต่งงานครับจะต้องอยู่ในห้องนี้ตลอดไป และให้ทายาทสืบต่อเท่านั้นมันก็เลยทำให้นางเอกรู้สึกผิดหวังขึ้นมาในทันทีไม่ว่าเธอจะแต่งหรือไม่แต่งครับยังไงเธอก็ไม่มีอิสระในชีวิตอีกแล้วก็เลยตอบคุณแม่ไปตามตรงว่าเธอไม่อยากแต่งงานแต่ก็ไม่สามารถขับคำสั่งของผู้เป็นแม่ได้อยู่ดีเพราะว่างานแต่งงานนั้นกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้แหละตัดภาพมาที่ทางฝั่งของซอยุนกับชายคนหนึ่งในตระกูลซอกันบ้างที่ตอนนี้ครับทั้งสองหนุ่มกำลังเตรียมเดินเรือกลับไปที่อาณาจักรแดโฮหลังจากที่ทั้งสองคนนี้นั้นอยู่ที่ป้อมของตระกูลซอมาถึงสามปีเต็มๆเพื่อกลับมาทำธุระอะไรบางอย่างที่แดโฮครับในขณะที่อาจารย์อีในตอนนี้ก็เข้าพบกับกษัตริย์เพื่อรายงานหน้าที่ของจางอุกครับว่าเขาในตอนนี้ตามจับผู้แปรวิญญาณได้ทั้งหมดยี่สิบเก้าคนแล้วและทุกรายได้ถูกกำจัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็เลยทำให้กษัตริย์นั้นค่อนข้างประทับใจในตัวจางอุกมากๆและได้สั่งให้องค์รัชทายาทครับไปหาจางอุกเพื่อมอบทองคำเป็นรางวัลให้กับเขาเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาโดยจินมูก็เลยเสนอว่าให้คนของชอนบุกวันไปจะดีกว่าเป้าแต่อาจารย์อีสิครับก็ได้ขอกับกษัตริย์ไปตามตรงว่าขอเป็นองค์รัชทายาทเหมือนเดิมจะดีกว่าไม่เช่นนั้นแล้วจางอุกจะไม่เต็มใจครับมันก็เลยทำให้อาจารย์อีครับได้เข้ามาคุยกับองค์รัชทายาทเป็นการส่วนตัวเพื่อย้ำเตือนถึงเรื่องที่ว่าใครกันแน่ครับที่มีดวงดาวกษัตริย์ที่แท้จริงมันคือตัวของจางอุกไม่ใช่ตัวองค์รัชทายาทแต่อย่างใดแล้วหลังจากนั้นองค์รัชทายาทก็เดินทางมาหาพระเอกเพื่อมอบรางวัลให้กับเขาเป็นทองคำมหาศาลก่อนที่ภาพจะตัดกลับไปที่ทางฝั่งของสำนักจินโยวอนกันต่อบ้างที่ในตอนนี้ครับทุกคนกำลังวุ่นวายอย่างหนักเนื่องจากจินบูยอนในตอนนี้ดันหายตัวไปอย่างปริศนาอีกแล้วมันก็เลยทำให้ทุกคนค่อนข้างงงครับว่านางเอกทำได้อย่างไรแต่เรื่องนั้นผอ.จินไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเธอได้ทำการติดตั้งกำไลเวทมนต์ในข้อมือของลูกสาวคนนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงครับก็ต้องตามหาตัวเธอเจอแน่คำถามคือแค่ตอนไหนซึ่งจุดประสงค์ในการหนีมาครั้งนี้ของนางเอกเนี่ยก็คือต้องการจะสืบให้รู้ว่าใครกันแน่ครับจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวของเธอในอนาคตเพื่อที่ว่าเธอจะได้ไปต่อรองกับคนคนนั้นครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องแต่งงานกันเพราะนางเอกไม่อยากถูกกักขังไปชั่วชีวิตโดยการเป็นแม่พันธุ์อยู่เพียงแค่อย่างเดียวจนนางเอกก็ได้ข่าวครับว่าเจ้าบ่าวของเธอนั้นกำลังจะเดินทางใกล้มาถึงแล้วและตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือนางเอกที่รู้แบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับรีบเดินทางตรงดิ่งไปที่นั่นในทันทีจนเกือบจะเจอเข้ากับว่าที่เจ้าบ่าวที่ว่าที่เดินมาเคียงข้างกับซอยุนครับแต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยคนจากสำนักจินโยวอนก็เดินทางมาถึงที่ท่าเรือแบบพอดีตามพิกัดของกำไลเวทนางเอกมาเลยทำให้ตัวนางเอกจำเป็นครับต้องละทิ้งแผนการทั้งหมดขึ้นเรือหนีไปตั้งหลักก่อนละกันจนจับพลัดจับผลูครับมาเจอเข้ากับตัวของพระเอกในตอนนี้ที่กำลังมาเดินตลาดอยู่นางเอกก็เลยเชิญตัวของเขาครับมากินข้าวด้วยกันสักมื้อสิเพื่อจะเล่าเรื่องงานแต่งงานของเธอครับให้กับเขาได้ฟังว่าตัวเธอเองนั้นไม่อยากจะแต่งงานเลยถึงถ้าได้แต่งครับเธอก็อยากจะเป็นคนที่เลือกเจ้าบ่าวด้วยตนเองไม่ใช่การคลุมถุงชนแบบนี้ซึ่งนางเอกยังบอกอีกอย่างครับว่าถ้าเธอเลือกได้เธออยากเลือกตัวของพระเอกเพราะว่าถ้าเป็นชายคนนี้นั้นน่าจะช่วยเธอในการไม่ต้องถูกจองจำในสำนักจินตลอดไปได้เพราะว่าจากข่าวลือที่ชาวบ้านได้ยินมาครับพระเอกในตอนนี้คือจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีแถมยังเป็นปฏิปักษ์กับตระกูลจินอีกด้วยถ้าตัวนางเอกได้เขามาเป็นว่าที่สามีแล้วก็บอกเลยครับว่าเธอจะต้องถูกไล่ออกจากตระกูลจินเป็นแน่ทีนี้แหละครับอิสรภาพที่แท้จริงที่เธอทวินหา มันก็อยู่อีกไม่ไกลเกินเอื้อมนักเพราะฉะนั้นแล้วครับจางอุกนายแต่งงานกับฉันนะซึ่งพระเอกก็คิดว่านางคนนี้น่าจะเป็นบ้าครับเลยไม่ได้สนใจเธอแต่อย่างใดนางเอกก็เลยพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าตัวฉันเองคือจินบูยอนลูกสาวคนโตของตระกูลจินผู้ที่มีอำนาจครับของนักบวชหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้จะแต่งงานในคืนพระจันทร์เต็มดวงที่จะถึงนี้แล้วถ้านายมาช่วยฉันฉันสัญญาว่าจะช่วยนายอย่างสาสมก่อนที่ภาพพระจะตัดกลับไปที่ทางฝั่งของซอยุนในตอนนี้กันบ้างที่เพิ่งเดินทางมาถึงที่เมืองนี้ได้ไม่นานก็เดินทางมาที่จองจินกักครับสำนักฝึกจอมเวทเป็นที่แรกก็ได้เจอว่าที่นี่นั้นร้างยังกับป่าช้าไม่มีใครมาฝึกฝนเวทมนต์อีกเลยตั้งแต่ที่พระเอกคืนชีพเมื่อสามปีก่อนเพราะใครๆก็ลือกันว่าตัวของพระเอกนั้นมีวิญญาณร้ายอยู่รอบกายก่อนที่ตัวของพระเอกเองในตอนนี้ครับจะเดินทางมาให้การต้อนรับซอยุนอย่างอบอุ่นที่เพิ่งกลับมาที่นี่ในรอบสามปีก็เลยต้องมีการจัดการเลี้ยงข้าวกันสักมื้อนึงหน่อยเพื่อเล่าถึงสารทุกข์สุขดิบที่แต่ละคนไปเจอมาจนทุกคนในตอนนี้ครับก็แยกย้ายกันกลับบ้านและพระเอกเองก็ได้เปิดใจคุยกับพักจินถึงเรื่องของนักบวชหญิงของตระกูลจินครับที่ว่ากันว่านานๆทีจะมีคนที่ทรงพลังเกิดมาทีหนึ่งอย่างจินบูยอนเพราะถ้าเป็นเธอคนนั้นจริงครับน่าจะสามารถดึงพลังของหินน้ำแข็งออกจากร่างกายของเขาได้หรือเปล่าพักจินก็เลยตอบกับพระเอกไปตามตรงว่ามันได้ครับแต่เธอตายไปแล้วนี่แถมอีกอย่างครับถ้านายไม่มีหินน้ำแข็งอยู่ในร่างกายเจ้าก็ต้องตายยังเขียดอยู่ดีซึ่งพระเอกก็โอเคกับตรงจุดนี้อยู่แล้วนะครับจนกระทั่งคืนงานแต่งงานก็ได้มาถึงขบวนขันหมากของนางเอกได้ถูกล่องเรือครับไปตามคลองโดยที่มีจินบูยอนก็ตัดพ้อยังไงเธอก็คงต้องถูกกักขังในสำนักจินตลอดไปแน่และได้กลายเป็นแพร่พันธุ์ครับให้กับตระกูลจินสืบไปจนกระทั่งอยู่ๆได้มีคลื่นน้ำขนาดใหญ่ได้กลืนเรือของบูยอนครับหายวับไปกับตาต่อหน้าองครักษ์จนมาโผล่ที่ใจกลางป่าแห่งหนึ่งซึ่งเบื้องหน้าของนางเอกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนตัวของจางอุกพระเอกของเรานั่นเองครับที่ตกลงจะช่วยเธอเป็นอิสระแต่แลกกับการที่ว่านางจะต้องช่วยพระเอกในการทำสิ่งบางอย่างในอนาคตอันใกล้แล้วบูยอนก็ตอบตกลงพระเอกไปในทันทีพร้อมกับโผล่ตัวไปกระโดดกอดที่คอของเขาครับก่อนจะพูดขึ้นมาว่าขอบคุณมากๆนะคุณสามีแล้วเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน อี พี นี้ได้จบไปครับประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของการกลับมาในครั้งนี้ของนางเอกที่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรยังจำกันได้ไหมครับว่าในภาคที่แล้วเนี่ยตัวของนางเอกของเราเป็นมูด็อกใช่ไหมครับและวาระสุดท้ายของเธอก็คือการจัดการกับคนในทรงริมจนมีผู้คนนั้นต้องล้มหายตายจากเป็นจำนวนมหาศาลก่อนที่เธอครับจะตัดสินใจหยุดชีวิตของตัวเองที่ทะเลสาบคยอนซอนกลืนหายไปกับมันครับจนในตอนนั้นก็มีคนจากสำนักจินช่วยพาเธอขึ้นมาจากฝั่งและเมื่อเวลาสามปีได้ผ่านไปมูด็อกคนเก่าก็ไม่อยู่แล้วครับกลายเป็นจินบูยอนคนใหม่ที่นอกจากชื่อเธอจะเปลี่ยนไปแล้วหน้าตายังเปลี่ยนไปอีกด้วยซึ่งปริศนาในตรงนี้ครับยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไป ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมูด็อกคนเก่า จนเกิดกลายเป็นจินบูยอนคนใหม่กันแน่ เกิดการสลับร่างสลับวิญญาณอะไรกันอีกแล้วหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะครับว่าร่างของนักซูคนเก่าเนี่ยถูกเผาไปตั้งนานแล้วนี่นาทำไมถึงกลับมีชีวิตอยู่ได้ แถมวิญญาณของบูยอนครับในตอนนั้นก็ถูกกักขังในร่างของมูด็อก และถ้าเป็นแบบนั้นจริง ใครกันแน่ครับที่สิงอยู่ในร่างบูยอนคนปัจจุบัน และทำไมมูด็อกในตอนนี้ครับถึงมีหน้าตาเหมือนกับนักซูก่อนตายล่ะปริศนาต่างๆเนี่ยมันช่างปวดหัวจริงๆครับ และยังต้องการคำตอบมากๆ ว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกกันแน่ ที่ถ้าเราคนดูอยากรู้คำตอบเนี่ยคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับ ในสรุปเนื้อเรื่อง Alchemy of Soul อี พี ต่อไป อี พี ที่ สอง ครับ ที่ได้ใครเราฟังสรุปเนื้อเรื่องตอนต่อไปจากพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราเอาไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีคลิปใหม่มาลง เพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลย กด Subscribe กันไว้ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กับแอดมินและก็ทีมงานคนละหนึ่งไลค์มันจะเป็นกำลังใจอย่างมากครับให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะ และสุดท้ายจริงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube และเบื่อหน่ายการมีโฆษณาขึ้นมาคั่นตลอด อย่าลืม YouTube Premium ราคาถูกของแอดมินกันด้วยล่ะ เพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ เมื่อสมัครแล้วโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจ จะไม่เคยปรากฏให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย ส่วนใครที่เป็นสายฟังเพลงครับชอบทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ทำได้ด้วย และใครที่มีโปรเดิมอยู่ก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับ สนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ หรือว่าแอดมาที่ไลน์แอดมุมบนหน้าจอครับ แอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ